สวัสดีครับที่รัก FC พระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเอาพระเครื่องมาให้ชมนะครับ รับเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเอามารีวิวให้ ที่รัก FC พระเครื่องให้ได้รับชมทุกท่านนะครับ โอเคผมเราไปรับชมกันเลยครับผม อันดับแรกเราก็จะดู <coughs> พระองค์ไหนก่อนไปดูนะครับ นี่ครับก็จะมีวัตถุมงคล ร่วมกันนะครับที่ รับเช่าเข้ามาใหม่นะครับ ก็ราคาไม่ค่อยแรงนะครับ ก็พอเช่าซื้อกันได้ครับอันดับแรกเราก็ไปดู คดขนุนนะครับนี่ครับเป็นคดขนุนอันนี้ก็ เอามาแกมไม่เฉยนะครับนี่ได้มาหลายปีนะครับ เป็นคดขนุนที่มีขนุนออกมา เต็มต้นนะครับ ดกมากนะครับ ก็ได้ไปเจอก็ได้ อาราธนาเอาคด ขนุนมานะครับเอามาเก็บไว้ก็หนุนนำไปแต่ สิ่งที่ดีนะครับ หนุนนำ เน้นในทางค้าขาย หนุนนำเงินไหลนองทองไหลมาประมาณนี้นะครับ เชื่อกันว่าประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้เอามาเล่าสู่กันฟังครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับแกะออกก็แห้งแห้งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ เท่าเดิมนะครับ เหมือนไม่ได้แห้งนะครับ แกะออกก็เท่านี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าคดขนุนนะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับผม ก็ไปรับชม เหรียญ ต่อเหรียญหลวงปู่เจียมนะครับ อันนี้คือว่ากลับต่างจังหวัดมานะครับ ผมก็ได้แวะไหว้หลวงปู่เจียมนะครับ แวะไหว้หลวงปู่เจียมที่ว่าอยู่ใน โลงแก้วนะครับ เกียบรรจุในโลงแก้วพอกราบปุ๊บเสร็จแล้วก็จะมีวัตถุมงคลอยู่ ข้างในนะครับ ให้เรา เช่าซื้อเช่าหากันเก็บไว้นะครับ ผมก็ได้มา องค์หนึ่งนะครับ นี่ครับ ราคาไม่ค่อยแรงนะครับ ก็พอเช่าได้ครับ วานอยู่แถวบ้านเราต่างจังหวัดก็เป็นพระใหม่ เราก็พอ มีงบประมาณเช่าซื้อมาได้นะครับนี่ครับ ก็จะออกจะประมาณนี้นะครับ ยันสวยเหรียญสวยขนาดไม่ได้ใช้นะครับ เอาเก็บไว้เฉยๆก็ยังมี คราบสนิมเขียวขึ้นเลยนะครับ สนิมเขียวสนิมเหลืองนะครับนี่ครับ ไม่ผ่านการใช้งานไปต่อกันเลยครับผม ไปต่อกับสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยวัดโกสิคารามนะครับองค์นี้นะครับ ก็เช่ามาในราคาที่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ขอเปิดเผยนะครับ นะพี่ๆน้องๆก็ค่อยไปติดตามรับชมกันเอานะครับ ว่าตอนนี้มา ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ <coughs> นี่ครับก็จะเป็นเนื้อดินเผานะครับผม เนื้อดินเผาเขาก็ซีลให้เป็นอย่างดีนะครับ ครับ อาจจะเป็นหลังเรียบ เป็นเนื้อดินเผาหลังเรียบ สมเด็จแบกม่านหลวงพ่อกวยวัดกุสิทารามนะครับผม ก็พอมี เก็บกับเขาบ้างครับ นี่ครับ รับเข้ามาก็สวยนะครับ ว่าจะแกะออกมาดูก็ไม่กล้าแกะกลัวเสียผิวนะครับ โอเคครับผมไปต่อกันครับผม ไปต่อกัน อันนี้ก็จะเป็น รูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดกุสิทารามนะครับ ก็จะเป็นรอบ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 ไป รูปถ่ายของหลวงพ่อกวยก็จะมี พิกุลนะครับ ดอกพิกุลเต็มครับนี่ก็จะดูเป็นด้านข้างเขาก็จะเลี่ยมมาให้อย่างดีนะครับ นี่ครับ ดอกพิกุลเต็มหน้ารูปถ่ายนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ <coughs> จะมี นะครับ จะมี เงาดอกพิกุลขึ้นอยู่นะครับ กล้องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กล้องเป็นเบลอๆหน่อยครับนี่ครับ ผมก็จะส่องให้ดูพอเป็นคร่าวๆพอเป็นพิธีนะครับ ว่ามีดอกพิกุลขึ้นนะครับ ดอกพิกุลขึ้นสีเหลืองๆสีทองๆนะครับ นี่ครับ ก็จะมาประมาณนี้ครับผม ราคาไม่แรงพอเช่า ซื้อมาเก็บสะสมได้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เราก็จะมีโค้ดมีอะไรตอกเรียบร้อยนะครับ มาดูด้านหลังครับ ตาปั๊มของวัดนะครับ มาต่อกันครับ FC ครับผม ก็มาดูตาปั๊มของข้างหลังรูปถ่ายหลวงพ่อกวยกันนะครับ ดูชัดๆครับ รูปถ่าย ปั๊มยันแดงนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ไอ้รูป เป็น เนี่ยไปต่อกันเลยนะครับผม ไปต่อกันกับสลิกาครูบาแผงครับผม นี่ครับสลิกาครูบาแผง <coughs> ก็จะออกประมาณนี้ฝังพลอยบนล่างครับ ฝังพลอยบนล่าง องค์นี้ก็จะเป็นองค์ปัดทองข้าง แล้วก็จะเป็น ปัด องค์สลิกาเขียว ชมพูนะครับ เขียวชมพูฟ้านะครับผม ไปต่อกันอีกองค์เลยนะครับ ทั้งหมดมี3องค์ด้วยกันนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันไป แตกต่างเนื้อกันไป ปัดคนละสีกันไปนะครับผม แต่ว่าฝังพลอยทุกองค์นะครับ ฝังพลอยบนล่างทุกองค์นะครับ มาครับ นี่ครับ ด้านทางก็จะปัดเป็นพลอยสีทองทองนะครับนี่ครับ สวยเฉยๆครับ ฟ้าเขียว ฟ้าเขียวชมพูครับ ด้านหลังก็จะมี เม็ดพลอยสีเขียวนะครับนี่ครับที่หลวงพ่อแกได้ทำการ ฝังไว้ด้านหลังนะครับ นี่ครับ พลอยเขียว ประเทศจีน ถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ครับ ไปต่อกันครับ ไปต่อกันกับองค์สีส้มนะครับ ส้มปัดด้วย สีม่วง ฝังพลอยบนล่างนะครับนี่ครับ ฝังพลอยบนล่างปัดทองซ้ายขวาบน นะครับ เราจะฝังเม็ด ประคำคำเขียว ประเทศจีนทุกองค์นะครับ3องค์ฝังหมดนะครับ ติดต่อกันกับหลวงพ่อไฉนครับ หล่อปั้นหลวงพ่อไฉนสายเหนียวกันครับ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อไฉน เนื้อทองแดงนะครับ ราคาก็ ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับก็พอ เช่าหาเก็บไว้กันได้นะครับพี่น้องครับพอได้ขึ้นคอนะครับ ครับหลวงพ่อไฉนนะครับ พิมพ์ก็หล่อมาอย่างสวยงามนะครับ นี่ครับ แท้1,000,000% ครับผม ครับ พิธีปลุกเสกพิธีใหญ่อันเข้มขลังครับ มีหลายเนื้อนะครับแต่ว่าผมชอบเนื้อทองแดงนะครับผม นี่ครับ ชัดเจนทุกหน้าหล่อ1,000,000% ครับผม แต่ด้านข้างเขาจะใช้เป็นตะไบนะครับตะไบถูนะครับนี่ครับ ใช้เป็นตะไบเก็บรอยนะครับ เก็บรอยเสี้ยนๆทั้งสองด้านเลยนะผม ทั้งสองด้านเลยนะครับ ครับด้านนี้ก็จะใช้เป็นตะไบถูเช่นกันนะครับ แต่ดูองค์จริงอย่างสวยเลยนะครับ คมชัดไม่มีที่ตินะครับผม นี่ครับเขาใช้ตะไบถูกัน นะครับใช้ตะไบ ทั่วเลยนะครับ นี่ครับ วัดสังก ปาลิติ ขอนแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับหลวงพ่อไฉนจะอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ด้านหลังก็ชัดสวยนะครับ องค์สวยงามนะครับ ตอกโค้ดตอกเลขชัดเจนนะครับผม ใต้ฐานก็จะมี เสือหัวขาดล่ามโซ่นะครับ ทีเด็ดของหลวงพ่อเลยครับ นะครับ สกรีนสแกนอย่างนี้นะครับ น่าจะใช้เป็นเลเซอร์ยิงครับผมดูคร่าวๆ โอเคครับสวยสวยนะครับ สวยมากนะครับ ด้านข้างด้านหน้าด้านหลังองค์พระแล้วก็ใต้ฐาน เป็นรูปเสือหัวขาดของหลวงพ่อไฉนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนากุ้ง Channel คนชอบตกปลาพาตะลุยด้วยนะครับ